สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดบอลประจำวันที่ 23 ครับ เดือนมีนาคมปี 2563 จากเว็บไซต์ผลบอลสด 99.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดบอลแบบคัดเน้นมาให้แฟนๆได้ชมกันทุกวันสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วย และถ้าพร้อมแล้วครับเราก็มาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลเอลีกออสเตรเลียคู่ระหว่างนิวคาสเซิลเจ็ตส์พบกับเมลเบิร์นซิตี้คู่นี้เตะกันวันที่ 23 เดือนมีนาคมปี 2563 ครับแข่งขันกันในเวลา 15:30 น.ณ สนามแมคโดนัลด์โจนส์สเตเดียมนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาเจอกันมาแล้ว 6 นัดนิวคาสเซิลเจ็ตส์ชนะไป 1 เกมและเมลเบิร์นซิตี้ชนะไปถึง 5 เกมเลยทีเดียวโดยเกมล่าสุดครับเป็นรายการเอลีกออสเตรเลียวันที่ 18 เดือนมกราคมปี 2563 เมลเบิร์นซิตี้ครับสามารถเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลเจ็ตไปได้ที่สกอร์2-0 นั่นเอง ในส่วนของสถิติ 20 เกมหลังสุดของนิวคาสเซิลเจ็ตครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 5 และแพ้ไป 10 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่พวกเขาครับแพ้กับบริสเบนโรมาที่สกอร์1-0 ในรายการเอลีกออสเตรเลียวันที่ 20 เดือนมีนาคมปี 2563 ครับ ในส่วนของสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนครับพวกเขาชนะ 11 เสมอ 3 และแพ้ไป 6 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมล่าสุดครับที่พวกเขาสามารถเอาชนะเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์สมาได้ที่สกอร์ 4-2 ในรายการเอลีกออสเตรเลียวันที่ 20 เดือนมีนาคมปี 2563 นั่นเอง เกมคู่นี้ครับเรทราคาเปิดมาให้เมลเบิร์นซิตี้ต่อปปช่วงท้ายฤดูกาลทั้ง2ทีมต่างก็ต้องการเก็บชัยชนะเพื่อปิดท้ายซีซั่นอยู่แล้วและเทียบผลงานครับเกมหลังก็ทำได้ดีกันทั้งคู่ด้วยเรทราคาที่เปิดมาให้ทีมเยือนต้องบุกมายิงชนะออกไปยังมองว่าไม่ง่ายแน่เพราะนิวคาสเซิลเจ็ตครับเล่นในบ้านก็คงจะเน้นเต็มที่อยู่แล้วและสุดท้ายเจ้าบ้านจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยแน่นอน ส่วนเรทราคาสูงต่ำสำหรับเกมนี้ครับเรทเปิดมาที่สูง2ลูกครึ่งควบ3ลูกสถิติที่พบกันมาส่วนใหญ่ก็มักจะยิงประตูรวมกันได้อย่างน้อย3ประตูอยู่แล้วและผลงาน5เกมหลังของทั้ง2ทีมก็มีสถิติที่ดีในการจบที่สกอร์สูงเพราะฉะนั้นบอลคู่นี้ครับแนะนำให้ลงทุนไปที่สกอร์สูงได้เลย เรามาต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นฟุตบอลเอลีกออสเตรเลียเช่นกันคู่ระหว่างเพิร์ธเกอรี่พบกับเวสเทิร์นยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันวันที่ 23 เดือนมีนาคมปี 2563 ครับแข่งขันกันในเวลา 5:30 น.ณ สนามนิปสเตเดียมนั่นเอง สถิติการพบกันของทั้งคู่ครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาเจอกันมาแล้ว 1 นัดในรายการเอลีกออสเตรเลียวันที่ 19 เดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันครับเป็นการเสมอกันไปที่สกอร์1-1 นั่นเอง สถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเจ้าบ้านครับพวกเขาชนะ 8 เสมอ 6 และแพ้ไป 6 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่พวกเขาครับเสมอกับซิดนีย์ FC มาที่สกอร์0-0 ในรายการเอลีกออสเตรเลียวันที่ 14 เดือนมีนาคมปี 2563 ครับ ในส่วนของสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนครับ พวกเขาชนะ 8 เสมอ 3 และแพ้ไป 9 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจคือเกมที่พวกเขาครับสามารถเอาชนะอดิไลเดยูไนเต็ดมาได้ที่สกอร์ 5-1 เลยทีเดียว ในรายการเอลีกออสเตรเลียวันที่ 7 เดือนมีนาคมปี 2563 นั่นเอง เกมคู่นี้ครับเรทราคาเปิดมาให้เพิร์ธเกอรี่ต่อ 1 ลูก เจ้าบ้านเพิร์ธเกอรี่ครับเป็นทีมที่เล่นในถิ่นตัวเองได้ค่อนข้างดี และเกมนี้ก็หวังชัยชนะสถานเดียว ส่วนทีมเยือนฟอร์มดีเกินคาดครับในฤดูกาลนี้ แต่วันนี้บุกมาเจอทีมใหญ่ก็ยังถือว่าเป็นรองอยู่ในทุกปัจจัย เพราะฉะนั้นเกมนี้กัดฟันเชียร์ไปที่เพิร์ธเกอรี่อย่างน้อยมี 1 ประตูตุนไว้แน่นอน ส่วนเรทราคาสูงต่ำสำหรับเกมนี้ครับเรทเปิดมาที่สูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูก เกมลีกแรกที่ทั้งคู่พบกัน ก็จบกันที่สกอร์1-1 แต่สำหรับฟอร์มของทั้งคู่ตอนนี้ครับเรียกได้ว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะสามารถยิงประตูคู่แข่งมาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำด้วย เพราะฉะนั้นเรทบอลสูง 2 ลูกครึ่งควบ 3 ลูกวันนี้ยังน่าลงทุนไปที่สกอร์สูงมากกว่าครับ ส่วนข้อมูลคู่อื่นและรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูและเยี่ยมชมเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ผลบอลสด 99.com ครบทุกแมตช์สดทุกนัด และก็อัปเดตไวสุดนะครับและในส่วนของวันนี้ครับกระผมขอลาไปก่อนและขอให้ท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 สวัสดีครับ